เอาเลย
เอานะ การนี้ตอนประกอบนะครับตอนประกอบมันก็หามุมนะครับค่อยๆหามุมทะแยงเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับสองจังหวะ เนี่ย สองจังหวะอันนี้ออกนะครับ เห็นนะล้อออกใหม่ ออกใหม่เนี่ยตอนใส่ก็เนี่ยครับสองจังหวะ เอียงดันลูกปืนมุมเข้าแล้วก็เอียงดันเข้าอีกหนึ่งล็อก เนี่ยครับเข้าไปแล้ว ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมายึดน็อตตรงนี้ ไปฉาย แม็กหมึกไม่ต้องขายกันแล้วครับวันนี้ ทำประตูรถกันทั้งวันเลยเพลินเลย เนี่ยครับก็แบบนี้ น็อตมันจะมี ก็ใส่ให้ตรงรุ่นให้ตรงร่องมันนะครับมันจะมีตัวสั้น ไม่ใช่แล้วล่ะ มีตัวสั้นกับตัวยาว ไม่น่าใช่ จำสลับเลย ได้น็อตหยุดไปก่อน